สวัสดีค่ะ นิตามาแล้วค่ะ วันนี้ เดย์ ที่ แปดสิบสี่ ของเส้นทางรวยเวอร์ชั่นที่สามนะคะ นิตาออกมาแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับกฎจักรวาลกฎแรงดูดค่ะ ซึ่งเราใช้กันอยู่ปัจจุบันอยู่แล้วนะคะ การที่เราเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วยังมีความสงสัยค่ะ ความลังเลค่ะ ความ ความคาดหวังต่างๆนะคะ หรือมีความคิดว่าเฮ้ยเฮ้ยทำไปแล้วแล้วมันไม่ไปถึงไหนเลย ทำไปแล้วเรายังอยู่ที่เดิม ทำไปแล้วมันเหนื่อย ทำไปแล้วมันหนักอ่ะ เฮ้ย ทำไปแล้วมันจะได้เหรอวะ ทำไปแล้ว แล้วยังคาดหวังแบบนี้ ยังคิดแบบนี้ การกระทำทุกวินาทีของคุณค่ะ มันจะไม่ได้ผลเลย มันจะไม่บังเกิดอะไรขึ้นเลยค่ะ ถ้าคุณยังมีความลังเลสงสัยขณะที่คุณลงมือทำอยู่ เพราะนั่นเป็นกฎวิทยาศาสตร์ เพราะนั่นเป็นกฎธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติเวลาที่เราคิดนึกฝันถึงอะไรก็แล้วแต่นะคะ สิ่งเหล่านั้นมันกำลังจะวิ่ง พ่อจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรืออะไรก็แล้วแต่บนโลกนี้ค่ะ เขากำลังประมวลภาพเหตุการณ์ผู้คน แล้วก็สถานการณ์เข้ามาหาเราค่ะ แต่เรายังมีความลังเลสงสัย มีความคิดว่า เฮ้ย เราอยากกินก๋วยเตี๋ยวชามนี้ เราอยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อน่ะ ร้อน อร่อยอร่อย แซ่บๆ นัวๆ สักชามหนึ่ง แต่ยังมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เราจะได้มาได้ยังไงอะ เฮ้ย มันจะมีคนมาซื้อมาให้เหรอ เฮ้ย แล้วเราจะไปหาซื้อที่ไหน คุณจะไม่ได้ลิ้มลองก๋วยเตี๋ยวเนื้อชามนั้นเลยค่ะ คุณจะไม่มีวันได้รู้รสเลยค่ะ เพราะคุณยังมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้มา มันอยู่ห่างไกล มันไกลเกินเอื้อมของคุณเหลือเกิน แต่ถ้าคุณเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนวิธีคิดของคุณใหม่ค่ะ แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของวิธีคิดของคุณนะคะ และวิธีการ การลงมือทำของคุณเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความ ความที่มันจะประสบความสำเร็จ มันก็เข้ามาใกล้ง่ายนิดเดียว เพราะฉะนั้นการที่เราจะประสบความสำเร็จใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณเปลี่ยนแค่ความคิดความรู้สึก ละลิกละลีเบิกบานมีความสุขขอบคุณตลอดเวลาให้ได้ค่ะ เช็คอารมณ์ของคุณนะคะ วันนี้ถ้ายุงคุณยังมีความคาดหวังอยู่ สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณคิดว่าเฮ้ยมันได้มาแน่นอนแล้ว ก็เชื่อมันแบบนั้นค่ะ ก็ลงมือทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ มันเป็นทางที่คุณเลือกแล้ว นั่นคือใช่ค่ะ แต่ถ้าคุณยังลังเลสงสัยว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ได้อ่ะ มันไม่ได้เป็นเช่นนั้น ความ ความปรารถนาหรือสิ่งที่คุณคาดไว้เป้าหมายของคุณนั่นเองค่ะ มันจะไม่มีวันวิ่งหาคุณเลย วันนี้ตัดความลังเลสงสัยออกไปจากชีวิตค่ะ และลงมือทำด้วยหัวใจที่เบิกบานและมีความสุข สิ่งที่คุณคาดไว้ มันจะไม่เกินเอื้อมเลยค่ะ